ล้อมวงเข้ามา อสูรป่ามาเล่าหลอน ตอน สองพี่น้องผจญหมู่บ้านกินคน ในสมัยก่อน เมื่อประมาณ 50-60 ปีนั้น ความลึกลับยังมีอยู่อีกมาก โดยเฉพาะตามต่างจังหวัด ในชนบทที่ห่างไกล รวมทั้งบนเขาบนดอยอันห่างไกลความเจริญ แถบภาคเหนือ ที่มีแต่ชาวเขาเผ่าต่างๆอาศัยอยู่ พวกเขาส่วนใหญ่ ยังไม่รู้จักการนับถือศาสนา เพราะผู้เผยแพร่ศาสนาต่างๆนั้น ยังเข้าไปไม่ถึง เนื่องจากข้อจำกัด ทางด้านการคมนาคม ที่ยังลำบากมากๆไม่ได้สะดวกสบายเหมือนสมัยนี้ ชาวเขาเผ่าต่างๆบนดอยอันห่างไกล จึงพึ่งพาการนับถือผี เป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของพวกเขาไว้ ไม่ว่าจะเป็นผีบรรพบุรุษ หรือผีป่าผีดอย หรือผีฟ้าผีดินเป็นต้น เรื่องราวอันสุดสะพรึงนี้ มันเกิดขึ้นที่หมู่บ้านของชาวเขาเผ่าหนึ่ง ที่อยู่บนดอยสูงอันห่างไกล แห่งหนึ่งของจังหวัดน่าน เมื่อประมาณ60 ปีกว่าๆที่ผ่านมา ในช่วงสายๆของวันหนึ่ง ในฤดูแล้ง เจ้าสาง เด็กหนุ่มวัย14 ปี ได้ขออนุญาตพ่อกับแม่ของมัน ชักชวนเจ้าส่ง น้องชายวัยเพียง7 ขวบ ไปหาจับปลาในลำห้วย ที่อยู่ทางเหนือของหมู่บ้าน ซึ่งพ่อกับแม่ของมัน เมื่อเห็นเจตนาของลูกชายคนโต ที่ชวนน้องไปนั้น ไม่ได้เสียหายอะไร เพราะไม่ได้เป็นการชวนกันไปเล่นสนุก แบบเปล่าประโยชน์ มีหนำซ้ำ เพื่อว่าลูกๆจับปลามาได้ ยังจะได้เอามาทำอาหารกินได้อีกด้วย จึงได้เอ่ยปากอนุญาตไป แต่ผู้เป็นพ่อ ก็เอ่ยปากกำชับกับเจ้าสาง ผู้เป็นลูกชายคนโตว่า ดูน้องดีๆด้วยนะ อย่าให้มันเล่นน้ำมากล่ะ เดี๋ยวจะเป็นหวัดเอา พ่อของมันเอ่ยบอกด้วยความเป็นห่วง เกรงว่าเจ้าทรงจะเล่นน้ำจนไม่สบาย ครับพ่อ เจ้าสาง รับคำสั้นๆแล้วก็หันไปชวนเจ้าทรง เดินออกจากบ้าน มุ่งหน้าไปสู่ลำห้วยที่อยู่ทางด้านเหนือของหมู่บ้านทันที ลำห้วยที่เจ้าสาง ตั้งเป้าหมาย ชวนเจ้าทรงไปหาจับปลานั้น มันอยู่ค่อนข้างไกลจากหมู่บ้านพอสมควรเลยทีเดียว อีกทั้งเจ้าทรงที่คอยแต่จะแวะ วิ่งไล่ผีเสื้อตัวสวยๆ และแมลงตัวเล็กตัวน้อย ที่อยู่ตามข้างทาง จนเจ้าสางต้องคอยเอ็ดตะโรน้องชายตัวน้อยไปตลอดทาง เพราะมันทำให้เป็นการเสียเวลา ทั้งสองพี่น้อง จึงใช้เวลาในการเดินเท้า ไปค่อนข้างนานพอดูเลยทีเดียว เมื่อมาถึงยังลำห้วย ก็ปาเข้าไปเกือบเที่ยงแล้วแหละ ในฤดูแล้งแบบนี้ น้ำในลำห้วยแทบทุกแห่ง ก็ค่อนข้างจะน้อยลงไปมาก เจ้าสางจึงลัดเลาะ เสาะสอนหาจับปลาด้วยมือเปล่า ที่หลบอาศัยอยู่ตามขอบขอบริมลำห้วยนั้น อย่างสนุกสนาน ได้มั่งไม่ได้มั่ง ส่วนเจ้าส่ง น้องชายตัวน้อยวัย7 ขวบนั้น ก็สนุกสนานกับการเอาก้อนหินก้อนเล็กๆปาใส่ผืนน้ำในลำห้วย จนน้ำแตกกระจายเป็นที่สนุกสนาน จนเจ้าสางผู้เป็นพี่ชาย ต้องเอ็ดตะโรใส่อยู่ไม่ขาดปาก ทั้งสองพี่น้อง สนุกสนานกับกิจกรรมของตน จนกระทั่ง เวลาได้ผ่านไปจนกระทั่งมาถึงเวลายามเย็น โดยแทบไม่รู้ตัว เจ้าสางจับปลาได้เป็นจำนวนมาก จนปลาต่างๆที่จับได้ ก็เต็มกระบอกไม้ไผ่ ที่ตัดเตรียมมาไว้ใส่ถึง2 กระบอกใหญ่ๆ เพราะความเพลิดเพลินในการจับปลาของเจ้าสาง และความสนุกของเจ้าส่ง ที่เอาก้อนหินเล็กๆขว้างโน่นขว้างนี่ ทำให้ กว่าจะรู้ตัว ตะวันก็ตกดินไปเสียแล้ว ความมืด เริ่มเข้ามาครอบคลุมไปทั่วทั้งราวป่า ในบริเวณขุนเขา และดงดอยแห่งนั้น จนแลดูมืดทะมึนอย่างรวดเร็ว เจ้าสาง ที่ขึ้นมาจากลำห้วย พร้อมกับกระบอกไม้ไผ่ ขนาดเคืองสองกระบอก ที่ข้างในเต็มไปด้วยปลาชนิดต่างๆที่หาจับได้ในลำห้วย ก็เดินตรงมาหาเจ้าทรงน้องชายตัวน้อย ที่ยืนรออยู่ข้างบน ก็เหลียวซ้ายและขวาอย่างกระวนกระวายใจ เพราะตอนนี้ มันมืดจนแทบจะหาทางออกไม่เจอ เพราะการที่ลงมาจับปลาในลำห้วยแห่งนี้ จนมืดค่ำทำให้เจ้าสางจำเส้นทาง ที่จะกลับบ้านที่อยู่อีกด้านหนึ่งไม่ได้ เสียงรีบริงเรไร และแมลงตัวเล็กตัวน้อย เริ่มส่งเสียงบรรเลงเป็นเพลงแห่งราตรีแห่งป่า ก็เริ่มขึ้น มันยิ่งสร้างความหวาดวิตก ให้กับเด็กหนุ่มมากยิ่งขึ้น เวนเอ้ย มีหน้าจับปลาเพลินจนมืดค่ำเลยกู แล้วจะกลับบ้านทางไหนล่ะเนี่ย เจ้าสาง สบถพึมพำออกมากับตัวเอง พร้อมๆกับจูงมือเจ้าส่ง ค่อยๆเดินออกมาจากตรงนั้น ไปอย่างมะงุมมะหงาหรา ในใจก็นึกกังวลเป็นอย่างมาก ป่านนี้ พ่อกับแม่คงจะเป็นห่วงแย่แล้วแน่เลย หรือไม่ ก็คงจะออกตามหาพวกเขาสองคนแล้วแน่ๆและก็คงจะกลด่ามันเสียงขรมถมเถไปแล้ว ในฐานที่ไม่พาน้องกลับบ้านแต่วี่แต่วัน ถ้าจะรออยู่ตรงนี้ ที่ที่เพิ่งขึ้นจากลำห้วย ก็กลัวว่า พวกเขาจะไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน และอีกอย่าง ก็กลัวว่า เผื่อจะมีเสือสางหรือสัตว์ป่าดุร้ายที่ออกหากินตอนกลางคืน แล้วมาเจอเขากับน้องละก็ คงไม่แคล้วต้องตกเป็นเหยื่อของพวกมันแน่ๆอีกอย่างก็เกรงว่า เจ้าทรงจะอ้อนงอแงด้วยความหิวและความกลัว ตามประสาเด็กน้อย สู้เดินไปข้างหน้าเรื่อยๆดีกว่า เผื่อว่าจะเจอบ้านคนเข้าบ้าง เจ้าสางจูงมือเจ้าส่ง ค่อยๆเดินไปอย่างไม่รู้ทิศทาง ท่ามกลางรัตติกาลอันมืดมิด สองพี่น้อง ที่หลงทางอยู่ท่ามกลางความมืดนั้น เดินไปข้างหน้าอย่างไร้ซึ่งจุดหมาย ความหิวและความกลัว ผสมปนเปกันไปหมดในตอนนี้ แต่เจ้าสางก็พยายามพูดปลอบใจเจ้าส่ง เพื่อให้มันคลายความหวาดกลัวลงไปได้บ้าง เด็กทั้งสอง เดินฝ่าความมืดไปข้างหน้าเรื่อยๆพอเดินไปได้อีกสักพัก และแล้ว สายตาของเจ้าสาง ก็มองเห็นว่า มีแสงไฟที่ส่องแสงวอมแวมอยู่เบื้องหน้าลิบๆเจ้าสางใจชื้นขึ้นมาเป็นกอง พร้อมกับชี้ไปที่แสงไฟที่เห็นนั้น ให้กับเจ้าทรงดู ทรง เห็นไหมแสงไฟอยู่ข้างหน้านั่นน่ะ คงเป็นบ้านคนแน่ เรารอดแล้วละ รีบไปขอความช่วยเหลือจากพวกเขากันเถอะ จากนั้น เจ้าสางก็รีบจูงมือน้องชายตัวน้อยของมัน ให้เดินเร็วขึ้น เพื่อจะได้ไปถึงตรงแสงไฟที่มันคิดว่าเป็นบ้านคนนั้น ให้เร็วๆเข้า อีกพักใหญ่ๆทั้งสองพี่น้อง ก็พากันมาถึงยังต้นตอของแสงไฟที่ได้เห็นนั้น แล้วก็ได้เห็นว่า มันเป็นแสงไฟที่ส่องออกมาจากคบไฟ ที่จุดไว้ตรงหน้าบ้านของบ้าน หรือจะเรียกว่ากระท่อมก็คงไม่ผิดนัก ซึ่งกระท่อมเหล่านั้น ก็มีอยู่กันประมาณ 4-5 หลังในบริเวณนั้น เจ้าสางดีใจเป็นอย่างมาก ที่ได้เจอกับบ้านคนจริงๆเหมือนที่คิดไว้ เพราะมันกับน้อง คงรอดตายแล้วแน่ๆแต่ว่า บ้านทุกหลังที่เห็นอยู่นี้ กลับมีแต่ความเงียบ ไร้ซึ่งสรรพเสียงใดๆหรือว่าคนในบ้านเขาหลับนอนกันหมดแล้วนะ น้าน้า ลุงลุง ป้าป้า พี่ๆครับ มีใครอยู่ไหมครับ เจ้าสาง ส่งเสียงเรียกขึ้นมาดังๆ เป็นภาษาไทยอยู่ตรงหน้าบ้านหลังหนึ่ง เพราะมันไม่รู้ว่าที่นี่เป็นหมู่บ้านของชาวเขาเผ่าอะไรกันแน่ การสื่อสารด้วยภาษากลาง อย่างภาษาไทย คือสิ่งที่ดีที่สุดในตอนนี้
ดันใครนะ มีธุระอะไรหรือ
มีเสียงชายสูงอายุ ขานรับออกมา พร้อมกับคำถามไปด้วยในตัว เป็นภาษาไทยที่ดูจะไม่ค่อยชัดนัก ดังออกมาจากในบ้านหลังนั้น ผมกับน้องหลงทางมาครับลุง อยากจะขอพักค้างคืนสักคืนนะครับ เจ้าสาง เอ่ยตอบด้วยความดีใจ เพราะอย่างน้อย ก็ยังมีคนอยู่ในบ้าน สักครู่ใหญ่ๆ ประตูบ้านหลังนั้นก็เปิดออกมา พร้อมกับมีร่างของชายสูงอายุคนหนึ่ง ที่ร่างกายผอมเกร็ง หน้าตาของแกดูแปลกๆยังไงพิกล จมูกโด่งแหลมงองุม ในตาดูหลุกหลิก มีแววเจ้าเล่ห์ ผิวหนังของแกเหี่ยวย่นไปตามอายุ ทั้งตัวของแก นุ่งเพียงผ้าเตียวผืนเดียวเท่านั้น สวัสดีครับลุง ผมกับน้องหลงทางมาครับ อยากจะขอนอนพักที่นี่สักคืนนะครับ เจ้าส่าง ยกมือไหว้ พร้อมกับเอ่ยบอกในจุดประสงค์ของเขา กับชายชราเจ้าของบ้าน เป็นภาษาไทย เพราะไม่รู้ว่าที่นี่คือหมู่บ้านของชาวเผ่าอะไรกันแน่ แต่ที่แน่ๆ คือไม่ใช่เผ่าเดียวกับมัน
อ้าว แล้วไปไงมาไง ถึงได้หลงทางมาจนมืดจนค่ำอย่างนี้ล่ะเนี่ย
ชายชราเจ้าของบ้านเอ่ยถามขึ้น ซึ่งเจ้าสางก็ได้เล่าเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น ให้กับชายชราได้ฟัง ซึ่งหลังจากฟังเรื่องราวจากคำบอกเล่าของเด็กหนุ่มแล้ว ชายชราก็เขม้นมอง ไปยังเจ้าสางกับเจ้าส่ง ที่ยืนทำท่าเจียมเจียมอยู่นั้น ก่อนจะเอ่ยขึ้น
ไม่ได้กินอะไรกันมาทั้งวันแล้ว คงจะหิวกันแย่ละสิ
หลังจากนั้น แกก็หันไปส่งภาษาอะไร ที่เจ้าสางก็ฟังไม่ออกเหมือนกัน ดังลงเลงขึ้น สักครู่ ก็มีหญิงชราวัยเดียวกันกับแก เดินออกมาจากภายในบ้าน และก็มีชายหญิงวัยกลางคนอีกสองคน เดินออกมาจากอีกบ้านหลังหนึ่ง ที่อยู่ใกล้ๆกันกับบ้านของชายชรา
พวกแก พาเจ้าหนุ่มนี่ไปทำอาหารสิ น้องของมันคงจะหิวแย่แล้วล่ะ
ชายชรา เอ่ยบอกกับคนเหล่านั้น ซึ่งชายผู้มาใหม่คนนั้น ก็ตรงเข้ามาคว้าข้อมือของเจ้าสาง แล้วก็ฉุดรั้งออกไปทันที โดยที่เขาเอ่ยปากบอกว่า
รีบไปทำอาหารกันเถอะ น้องแกคงจะหิวแย่แล้วนะ
จากนั้น ก็ฉุดกระชากลากถู ร่างของเจ้าสาง ลงจากกระท่อมของชายชราไปทันที ท่ามกลางการยืนมองอย่างหวาดวิตก ด้วยความเป็นห่วงพี่ชายของเจ้าส่ง ที่ถูกยืนประกบ โดยชายชราเจ้าของบ้านคนนั้น เวลาผ่านไปอีกประมาณ2 ชั่วโมง ต่อมาหญิงวัยกลางคนคนนั้น ก็ถือถ้วยอะไรสักอย่าง เดินตรงมาที่เจ้าส่ง พร้อมกับพูดขึ้น
อ้าว กินซะสิ หิวมาทั้งวันแล้วนี่
ซึ่งเมื่อเจ้าส่ง ชะโงกไปดูในถ้วยนั้น ก็ต้องตกใจแทบสิ้นสติ เพราะในถ้วยใบนั้น มันคือลูกในตาของมนุษย์ จำนวน2 ลูก ที่ลอยอยู่ในถ้วยใบนั้น พร้อมๆกับเสียงหัวเราะ อันเย็นยะเยือก ของชายชราก็ดังขึ้น
<laughs>